สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พี่โอจะมาสาธิตนะคะ ตอนแล้วก็วิธีการขัดหินอ่อนครีมมาเฟลนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราขัดด้วยใบขัดน้ำนะคะ เบอร์ห้าสิบนะคะ เบอร์สองร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขัดด้วยใบขัดน้ำเบอร์สี่ร้อยนะคะ หลังจากจบเบอร์สี่ร้อยแล้วเราจะเคลือบตัวน้ำยากันซึมนะคะ แล้วเราพักไว้สิบสองชั่วโมง หรือหนึ่งคืนนะคะ เราจะใช้เครื่องที่มีน้ำหนักแปดสิบกิโลนะคะในการขัดนะคะ หลังจากที่เราพักไว้ หนึ่งคืนแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะขัดล้างคราบน้ำยากันซึม ด้วยการใช้ใบขัดน้ำนะคะ เบอร์สี่ร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขัดด้วยใบขัดน้ำเบอร์แปดร้อยนะคะ หลังจากเสร็จ เบอร์แปดร้อยเราก็จะขัดด้วยใบขัดน้ำเบอร์พันห้านะคะ หลังจากที่เราจบด้วยเบอร์พันห้าแล้วนะคะ เราก็จะลงผงขัดนะคะ วิธีการลงผงขัดนะคะ เราจะตักผงขัดหนึ่งช้อนนะคะ แล้วเรา เราก็จะฉีดน้ำพอหมาดๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เครื่องขัด ในการขัดนะคะ หลังจากเราขัดเสร็จนะคะ เราก็จะใช้ แว็กนะคะ โดยเราใช้แผ่นขาวในการขัดนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะจบขั้นตอนแล้วก็หินเราก็จะกลับมาเงาเหมือนเดิมนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะเรียนรู้อยากจะปรึกษานะคะ สามารถโทรสอบถามพี่โอได้นะคะ หรือไม่ก็ดูทาง YouTube ได้เลยนะคะ พี่โอสอนขัดพื้นให้ฟรีเลยนะคะ พื้นหินอ่อน พื้นแกรนิต พื้นกระเบื้อง พื้นคอนกรีตนะคะ เราสามารถขัดฟื้นฟูได้หมดเลยนะคะ หรือท่านใดที่อยากจะแวะมาที่ร้านนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ ร้านพี่โออยู่ตรงข้ามนิมิตใหม่ ห้าสิบห้า นะคะ สินค้าทุกชนิดนะคะ ราคาโรงงานนะคะ หรือท่านใดอยากจะโทรสอบถามปรึกษานะคะ เบอร์พี่โอนะคะ ศูนย์แปดห้า นะคะ แปดสองหนึ่ง หนึ่งหกแปดเก้า นะคะ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์แปดสี่ สามสองเก้า ห้าเจ็ดเก้าแปด นะคะ ก็สามารถปรึกษาได้ตลอดเลยนะคะ บริษัทเปิดตั้งแต่ แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ แล้วก็หยุดวันอาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ